สวัสดีครับผมวันนี้เรามีโอกาสได้มารู้รูปแบบการตลาดของ Crowd1 ด้วยกันครับทุกท่านครับ ความฝันมีแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างได้รับการเติมเต็มมาจากสิ่งที่เราคิดนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราเปลี่ยนครับ วันนี้Crowd1นะครับเป็นบริษัทการตลาดรูปแบบของ network นะครับดังนั้นเมื่อเป็นรูปแบบของ network นะครับคลิปที่แล้วเรามีโอกาสได้พูดเรื่องของ product ไปเรียบร้อยนะครับ product Crowd1เป็น product ที่ส่งต่อให้กับใครก็ได้ทั่วโลกที่ไหนมีอินเทอร์เน็ต Crowd1ไปทุกที่เลยครับ แต่แผนการตลาดหรือรายได้ที่จะมาเติมเต็มในความฝันของเราได้นั้น มีอยู่ทั้งหมด 3 ช่องทางจากแพ็กเกจนะครับ วันนี้หรือคลิปนี้นะครับจะเป็นช่องทางแรกเรียก Fear of Loss Fear of Loss เป็นแผนการตลาดที่เมื่อเราสมัครเป็น member ใน Crowd1นะครับเราได้สิทธิ์ในการใช้แพลตฟอร์มของ Crowd1ในการส่งต่อไปยังผู้คนมากมายนะครับ เมื่อเราส่งต่อเพื่อนได้ 4 คนภายใน 14 วัน ไม่น่าเชื่อนะครับ ท่านจะได้ gift code ตามที่ท่านแนะนำคืนมา สมมติยกตัวอย่างว่า วันนี้Crowd1มีทั้งหมด 4 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจ White 109 ยูโร แพ็กเกจ Black 299 ยูโร แพ็กเกจ Gold 799 ยูโร แพ็กเกจไทเทเนียม 2499 ทุกแพ็กเกจจะมี product ที่แตกต่างกันไป และมีการสร้างรายได้ที่แตกต่างกันไปนะครับ เอายกตัวอย่างว่าทุกคนซื้อแพ็กเกจไว้ เราแนะนำ4แพ็กเกจไว้นะครับ เราจะได้ gift code ไว้ 109 ยูโร ในการสมัครตัวเอง หรือในการส่งต่อให้กับทีมงานหรือคนที่เราแนะนำเข้ามาร่วมธุรกิจได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราแนะนำ4แพ็กเกจ Black เราก็จะได้ gift code Black 4แพ็กเกจ Gold เราจะได้ gift code Gold 4แพ็กเกจไทเทเนียมเราจะได้ gift code ไทเทเนียม นี่คือระบบการตลาดที่เขาเรียกว่า Fear of Loss ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้นะครับ การตลาดแค่ 14 วัน เราสามารถแนะนำผู้คนได้ถึง 4 คน เราก็ได้เงินคืนแล้วครับ นี่คือการตลาดที่ทรงพลังมากๆนะครับ เชิญชวนนะครับ ให้มาทำความรู้จักในระบบ Fear of Loss ด้วยกัน ระบบนี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของท่านได้อย่างจริง ๆ ครับ เชิญชวนนะครับ สวัสดีครับ